สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการกินเล่นๆไม่เน้นอิ่มอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้เองนะครับผมพาทุกท่านมาที่ Terminal21 Pattaya นะครับ ซึ่งเป็นการจัดงานครัวคุณต๋อยยกทัพครั้งที่ 2 นะครับ ซึ่งการจัดงานในปีนี้นะครับจะมีขึ้นณวันที่ 15 ตุลาคมนะครับถึงวันที่ 25 ตุลาคมนะครับจำนวนประมาณ 10 วันได้เลยนะครับก็ซึ่งวันที่ผมมาถ่ายทำนะครับวันนี้ก็จะเป็นประมาณวันที่ 20 แล้วนะครับซึ่งก็เหลือประมาณอีก 5-6 วันนะครับ งานนี้ก็จะหมดลงแล้วนะครับ แต่ว่ายังพอมีเวลาอยู่นะครับเพราะว่า ยังมีเวลาวันที่เสาร์อาทิตย์นี้นะครับก็ ยังสามารถมาเดินได้ในงานนะครับซึ่ง ร้านค้าต่างๆจากปีที่แล้วมาปีนี้ก็ยังคึกคักแล้วก็อุ่นหนาฝาคั่งเหมือนเดิมนะครับซึ่งผมเดินดูแล้วก็ ค่อนข้างหิวเลยดีกว่านะครับถ้ามาเดินดูก็ใครที่เป็นสายกินนะครับสาย ช้อปปิ้งในที่นี้คือเป็นช้อปปิ้งอาหารนะครับก็อยากจะเชิญชวนมาที่งานนี้ครับผมเองก็ไม่ได้สปอนเซอร์หรือไม่ได้อะไรนะครับแค่เป็นเขาเรียกว่างานที่อยู่ใกล้ๆแบบภูมิลำเนาของตัวเองนะครับมาจัดงาน ในจังหวัดชลบุรีนะครับก็เลยอยากเรียนเชิญนะครับทุกท่านที่เหมือนมาเที่ยวที่พัทยาอะไรเงี้ยก็แวะ มาหาอะไรทานมาเดินเล่นมาอะไรงี้ได้ที่งานนะครับก็ งานนะครับจะมีอยู่2ชั้นนะครับ จะมีชั้น G นะครับกับชั้น M นะครับก็ลองมาเดินดูได้นะครับแต่ร้านค้าที่จะ มีค่อนข้างเยอะกว่าจะอยู่ชั้นล่างนะครับซึ่งจะเป็นชั้น G นะครับอยู่ตรงโซน ปารีสนะครับผม ก็ยังไง ใครสนใจก็ยังสามารถมาเดินได้นะครับก็ งานมีทั้งวันนะครับตั้งแต่ห้างเปิดยันน่าจะห้างปิดนะครับแล้วก็ ในงานครั้งนี้นี่ผมสังเกตดูแล้วนะครับ ร้านค้าต่างๆที่มีการจัดนะครับจะเขาเรียกว่า ตั้งบูธค่อนข้างเว้นช่องว่างได้ดีขึ้นกว่านะได้ดีขึ้นกว่าปีก่อนนะครับเพราะว่า ด้วยสถานการณ์ของโควิดเองนะครับก็จะมีการ ป้องกัน อย่างดีจาก เจ้าของงานหรือว่าเจ้าของสถานที่นะครับว่าให้มีการเว้นช่องว่างมีการดูแลเรื่องของเจลแอลกอฮอล์แล้วก็ การ เข้าแถวหรือว่าการไม่ไปออกันที่หน้าร้านเหมือนครั้งก่อนๆนะครับก็ จะทำให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับหรือไม่ก็ถ้าใครเข้าไปซื้อเสร็จแล้วก็ให้รีบ ขยับออกมานะครับแล้วก็จะให้ท่านต่อไปเข้าไปซื้อต่อได้นะครับจะได้ไม่เป็นการไปแออัดกันที่ร้านใดร้านหนึ่งนะครับ ก็ยังไงวันนี้ผมก็จะให้ทุกท่านลองเลือกชมเลือกดูตามที่ผมไปถ่ายรีวิวมาให้แล้วกันนะครับผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดไว้ ทุกร้านนะครับเพราะว่าร้านค่อนข้างเยอะจริงๆนะครับผมก็จะถ่ายให้ดูเป็นร้านๆไปแล้วก็ ใครสนใจร้านไหนก็แวะเข้าไปชมเข้าไปชิมได้เลยนะเพราะว่าแต่ละร้านเขาก็จะมีให้ชิมอยู่นะครับก็ ใครชิมแล้วถูกใจก็สามารถซื้อหรืออุดหนุนทางร้านค้ากลับบ้านได้นะครับก็วันนี้ผมก็จะ ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับใครที่ พอมีวันหยุดนะครับวันหยุด3วันนี้นะ23 24 25นี่ก็เรียนเชิญนะครับก็ยังสามารถมาเที่ยวมาชิมได้นะครับในงานนี้โอเคยังไงวันนี้ขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวยังไงฝากทุกท่านดูร้านค้ากันต่อไปเลยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ